สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO Channel วันนี้เกียวโตก็จะมา spoil ซีรีส์จีนเรื่องเมื่อเธอหย่าร้างกับสามีแต่ดันได้สามีใหม่เป็นบาร์โฮสให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการ spoil กันได้เลยนะคะเปิดเรื่องมาที่เจียงหรานนางเอกของเรื่องเธอได้ทำการหย่ากับสามีของเธอนางเอกจึงจ้างนายแบบบาร์โฮสมาสนองความต้องการของเธอนางเอกค่อยๆถอดเสื้อและสัมผัสซิกแพคแน่นๆของเขาเธอลูบไล้เขาจนทนไม่ไหวนายแบบถามนางเอกคุณตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมว่าทำแบบนี้เราจะไม่เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปนางเอกคิดหลังจากคืนนี้เธอและอดีตสามียังไงเราสองคนก็ไม่มีทางกลับมาบรรจบกันอยู่แล้ววันต่อมาสามีก็ถามนางเอกว่าเธอพอใจกับข้อตกลงการหย่าไหมนางเอกบอกว่าเธอค่อนข้างพอใจเพราะมันก็สมเหตุสมผลดีสามีบอกว่าการแต่งงานของเราเป็นแค่การแต่งงานทางธุรกิจเมื่อคืนเขาเพิ่งไปไนท์คลับมาเจอสาวๆเต็มไปหมดเธอลองพิจารณาดูอีกทีไหมว่าจะไม่อยากกับฉันเพราะผู้ชายดีๆแบบเขาหาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วแต่นางเอกก็ไม่ฟังเซ็นชื่อในใบหย่าทันทีแล้วขอตัวออกไปอย่างมีความสุขจนเลขาสงสัยดูเหมือนนางเอกจะอยากหย่ากับเขามานานแล้วนะแต่สามีก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนางเอกคงมีอุบายบางอย่างอยู่มากกว่านอกจากนี้ปู่ของเธอก็รออุ้มหลานอยู่ทิ้งเขาไปแล้วจะไปมองหาใครที่ไหนได้อีกล่ะนางเอกรีบโทรหาผู้ช่วยให้หาผู้ชายที่ดีที่สุดให้กับเธอคืนนี้แพงเท่าไหร่ก็จ่ายไม่อั้น 3.5 ล้านได้นะพร้อมเพย์เอาไหมเปย์ไม่อั้นตาผู้ช่วยเข้ามารายงานนายเอกว่าตามหาผู้ชายที่นายเอกต้องการเจอแล้วเขาสูงยาวเข่าดีหุ่นล่ำบึกแถมเชี่ยวชาญเรื่องที่นายเอกต้องการด้วยเขาชื่ออาริกเขาจะทำให้นายเอกมีความสุขอย่างแน่นอนเมื่อนายเอกเห็นรูปพระเอกก็รู้สึกคุ้นหน้าเหมือนเธอเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยบอกกับผู้ช่วยว่าเธอพอใจเขามากส่งเขามาหาเธอคืนนี้เลยผู้ช่วยยินดีจัดให้แต่ทางลูกค้ามีเงื่อนไขหนึ่งข้อเขาค่อนข้างเขินอายตอนทำภารกิจเขาต้องการปิดไฟนายเอกแอบเคืองปิดไฟแล้วเธอจะรู้ได้ไงล่ะว่าเขาดูดีไหมผู้ช่วยยืนยันไม่ต้องห่วงดูดีกว่าในรูปแน่นอนนายเอกคิดไม่เป็นไรยังไงตอนกลางคืนเธอก็ตาบอดอยู่แล้วให้เขาไปหาเธอที่วิลล่าคืนนี้แล้วกันเธอจะออกไปทำธุระแล้วนายเอกก็มาทำการหย่ากับสามีเพราะก่อนหน้านี้สามีไม่เคยสนใจเธอเลยออกไปดื่มทีไรก็พาดาราสาวมาที่บ้านไม่เคยเกรงใจผู้หญิงคนนั้นยังเยาะเย้ยนางเอกที่สามีต้องการอยู่กับเธอเพราะนางเอกนั้นดูน่าเบื่อเกินไปนางเอกดีใจที่ได้มาหย่าในที่สุดเธอก็เป็นโสดอีกครั้งจะได้นอนกับผู้ชายหล่อๆแซ่บๆแบบเปิดเผยไม่ซ้ำหน้าไปเลยสามีไม่พอใจหย่าแล้วดูมีความสุขมากเกินไปนะนางเอกจึงบอกอย่าลืมข้อตกลงเรื่องการหย่าของเราเธอเก็บเรื่องนี้เป็นความลับสามีคิดถึงแม้จะหย่ากับเขาแล้วแต่เขาจะทำให้นางเอกกลับมารักเขาเหมือนเดิมอีกครั้งให้ได้นางเอกมาที่วิลล่าเธอแต่งตัวรอหนุ่มบาร์โฮสที่ซื้อตัวมาเมื่อไฟดับลงพระเอกก็เดินเข้ามา นายเอกมองเห็นเขาไม่ชัดแต่ก็รีบบอกให้เขามาอุ้มเธอขึ้นเตียงเร็วๆเข้าพระเอกเดินมาอุ้มนางเอกอย่างว่าง่ายเมื่อนางเอกได้ยินเสียงเขาพูดเธอก็รู้สึกว่ามันคุ้นๆหูอยู่นะเขาเป็นใครกันแต่ช่างมันเถอะถ้าปิดไฟเธอก็มองไม่เห็นเขาอยู่ดีแล้วนางเอกก็ถอดเสื้อเขาออกเขาต้องการเงินของเธอเธอเองก็ต้องการร่างกายของเขาแล้วพระเอกก็ค่อยๆถอดเสื้อนางเอกออกนางเอกสำรวจแล้วค่อยๆสัมผัสซิกแพคของพระเอกนางเอกจะถอดเข็มขัดเขาก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมลักษณะถึงได้เหมือนแอร์เมสหนุ่มบาร์โฮสเดี๋ยวนี้ฐานะดีจังเลยนะพระเอกถามนางเอกหลังจากคืนนี้เขาหวังว่านางเอกจะไม่เสียใจที่หลังนะนางเอกคิดถึงตอนที่สามีเก่าพาผู้หญิงคนอื่นมาที่บ้านเธอก็คิดว่าเธอและสามีไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมได้อีกแล้วพระเอกสัมผัสใบหน้าของนางเอกนับตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปเธอเป็นผู้หญิงของฉันห้ามคิดถึงผู้ชายคนอื่นอีกต่อไปเราเข้าไปจูบนางเอกยังดูดดื่มพระเอกพานางเอกมาลงเตียงแล้วเข้าไปจ้องหน้านางเอกก็มองซิกแพคของพระเอกไม่วางตาแล้วในที่สุดพวกเขาสองคนก็บรรเลงเพลงรักกันยังมีความสุขหลังเสร็จภารกิจพระเอกก็ถามนางเอกตกลงนี่เป็นครั้งแรกของคุณหรอทำไมสามีคุณถึงไม่ยอมทำการบ้านเลยล่ะนางเอกคิดแต่ตอนที่สามีเมากลับมาบ้านเธอก็เข้าไปดูแลแต่เขาก็ไล่ให้เธอไปให้พ้นเขาจะมองหาผู้หญิงข้างนอกเท่านั้นไม่มีวันแตะต้องตัวเธอพระเอกไม่เข้าใจทำไมสามีเธอถึงได้โง่ขนาดนั้นแล้วเข้าไปจูบนางเอกยังดูดดื่มจากนั้นก็บรรเลงเพลงรักไปอีกหนึ่งรอบใหญ่นางเอกตื่นมาก็ไม่เจอพระเอกแล้วแต่เขาก็ไม่ลืมที่จะเตือนนางเอกอย่าลืมกินอาหารเช้าด้วยนะแล้วเลขาก็โทรมาเตือนนางเอกให้ไปร่วมงานเลี้ยงคืนนี้นางเอกเห็นที่คอมีร่องรอยผ่านศึกเมื่อคืนก็คิดถึงพระเอกไม่น้อยดาราสาวมาหาสามีเพื่อชวนเขาไปร่วมงานเลี้ยงเพราะเธอได้ยินมาว่านางเอกก็ไปด้วยเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบตกลงสามีมางานกับดาราสาวมาเข้างานมาเห็นพระเอกก็รีบเข้าไปทักพระเอกตอบว่าสามีทำไมถึงได้ควงดาราคนอื่นมาร่วมงานนี้สามีบอกเขาก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเงินของเขาซื้อทุกอย่างได้เสมอยกเว้นตระกูลมู่ของคุณที่ยิ่งใหญ่กว่าเขานายเอกก็เดินเข้างานมาในชุดสีแดงพระเอกมองนายเอกเหมือนโดนมนต์สะกดแล้วก็มีแก๊งสาวๆเข้ามาถามนายเอกถึงข่าวซุบซิบระหว่างเธอและสามีว่าเป็นยังไงบ้างนายเอกเตือนพวกเขาอย่ายุ่งกับเธอจะดีกว่าดาราสาวก็เย้ยนายเอกว่าวันนี้เธอได้ควงสามีนายเอกด้วยแต่นายเอกก็ไม่สนสามีเลยออกจากงานไปขณะที่นายเอกยืนรอรถกับเลขาพระเอกก็นั่งรถผ่านไปเลขาก็เล่าให้นายเอกฟังว่าเขามองนายเอกทั้งคืนเลยนะนายเอกคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเลขาเสียดายเขารวยเป็นหมื่นล้านเลยนะนายเอกไม่อยากแต่งงานกับเขาหรอนายเอกไม่สนใจเป็นเมียคนรวยแบบนั้นคงปวดหัวน่าดูผู้ช่วยเอาเงินค่าบริการของพระเอกที่นายเอกจ่ายให้เมื่อคืนให้แต่เขาก็อดสงสัยไม่ได้ตอนนี้นายเอกหย่ากับสามีแล้วทำไมเขาถึงไม่เปิดเผยตัวตนแต่ยังแกล้งเป็นหนุ่มบาร์โฮสอยู่พระเอกบอกว่าไม่ว่าสถานะไหนขอแค่เขาได้อยู่กับนายเอกก็เพียงพอแล้วแล้วบอกให้ผู้ช่วยมารับนายเอกด้วยทำเอาเขาแซวที่พระเอกคลั่งรักเกินเบอร์ปู่นางเอกโทรมากดดันให้นางเอกมีหลานเร็วๆต่อมานางเอกก็โทรหาผู้ช่วยว่าหนุ่มที่เธอจ้างมา เขาได้ตรวจร่างกายบ้างหรือเปล่าทำไมเธอถึงยังไม่ท้องหวังว่าเขาจะไม่ได้เป็นหมันนะบอกเขาด้วยว่าต่อไปนี้ห้ามรับแขกคนอื่นอีกนอกจากเธอคนเดียวพระเอกที่นั่งฟังอยู่ก็ยิ้มอย่างมีความสุขผู้ช่วยเตือนพระเอกสัปดาห์หน้าเขามีประชุมทั้ง7วันเลยนะเขาต้องทำงานหนักทั้งกลางวันกลางคืนจะไหวไหมพระเอกก็บอกให้ผู้ช่วยบอกนางเอกได้เลยว่าเขาจะไปตรงเวลาอย่างแน่นอนนางเอกนั่งรอพระเอกอยู่นานเขาก็ยังไม่มาเธอต้องรีบท้องให้ปู่สบายใจจึงโทรถามผู้ช่วยเขาบอกว่าตอนนี้พระเอกกำลังติดงานอยู่เดี๋ยวเขาจะรีบไปทำให้นางเอกไม่พอใจคืนหนึ่งเขารับลูกค้าได้กี่คนกันแต่ช่างมันเถอะถ้าเขาไม่มาเธอจะหาคนใหม่ก็ได้แล้วนางเอกก็มาที่บาร์พนักงานต่างรีบออกมาบอกว่าสามีไม่ได้มาเที่ยววันนี้นางเอกรีบบอกไม่ต้องเป็นห่วงวันนี้เธอมาพักผ่อนจัดหนุ่มที่หล่อที่สุดมาให้เธอด้วยก็แล้วกันหลังประชุมเสร็จพระเอกก็ถามนางเอกว่าต้องการให้เขาไปหาอยู่ไหมผู้ช่วยบอกว่านางเอกเปลี่ยนใจไปหาผู้ชายคนอื่นแล้วเพราะพระเอกไม่ตรงเวลาตัดภาพมาที่นางเอกตอนนี้กำลังคัดเลือกผู้ชายอย่างมีความสุขเธอดูหุ่นของทุกคนแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หนุ่มบาร์โฮสที่นี่คุณภาพดีจริงๆในเมื่อเธอได้ขึ้นสวรรค์ชั้น7มาแล้วเธอคงเลือกแบบธรรมดาไม่ได้นางเอกเข้ามาพิจารณาหนุ่มทุกคนใกล้ๆด้วยตัวเองเมื่อนางเอกเลือกได้หนุ่มน้อยก็สัญญาว่าคืนนี้เขาจะทำให้นางเอกพึงพอใจที่สุดเมื่อนางเอกเดินออกมาหนุ่มบาร์โฮสก็คอยดูแลเธอเป็นอย่างดีจังหวะนั้นเองสามีก็เข้ามาเห็นพอดีนางเอกทักบังเอิญจังเลยนะแล้วดาราสาวก็รีบเข้ามากอดสามีเธอตามหาเขาตั้งนานแล้วนะนางเอกรีบพูดตอนแรกเธอก็แปลกใจอยู่นะที่เห็นเขาอยู่คนเดียวขอให้มีความสุขแล้วกันนะสามีถามนางเอกนี่เธอกำลังแก้แค้นเขาอยู่หรอนางเอกบอกว่าเธอแค่มาพักผ่อนเขาทำได้เธอก็ทำได้เหมือนกันขณะนั้นเองพระเอกก็มาตามหานางเอกอยู่พอดีผู้จัดการร้านเห็นพระเอกมาก็รีบขอร้องให้ไปคุยกับตำรวจที่มาตรวจให้หน่อยว่าที่นี่ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายเลยพระเอกเลยขู่ผู้จัดการให้อยากให้เขาช่วยต่อไปก็อย่าจัดหนุ่มบาร์โฮสมาให้นางเอกเลือกอีกด้านนอกสามีก็เข้าไปต่อยหนุ่มคนนั้นนางเอกเลยให้เงินทำขวัญไปนางเอกตอบว่าสามีอย่ามายุ่งกับเธออีกได้ไหมเราหย่ากันแล้วสามีอธิบายแต่ความจริงแล้วเขาไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่เกินเลยกับดาราเลยจริงๆนะแต่นางเอกก็บอกว่ามันสายเกินไปแล้วจากนี้ไปชีวิตของเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเธอพระเอกเดินเข้ามาทักสามีเก่าสามีจึงชวนทุกคนไปเล่นพนันกันเขามีที่ดินอยู่200ล้านหากใครชนะก็ได้ที่ดินผืนนั้นไปเขาได้ข่าวว่านายเอกกำลังหาซื้อที่ดินเพื่อจัดตั้งสำนักงานแล้วพวกเขาก็เล่นเกมกันเมื่อเกมร่วงนายเอกกับพระเอกก็ก้มเก็บพร้อมกันนายเอกคิดว่ากลิ่นนี้เธอคุ้นเคยมากนะแต่ก็คิดว่าคงเป็นเรื่องบังเอิญระหว่างที่เล่นเกมกันสามีก็พยายามง้อนางเอกให้เลิกโกรธเขาได้แล้วคุณปู่ของนางเอกกำลังกลับมาตอนนี้ท่านกำลังรออุ้มหลานอยู่นะแต่นางเอกก็ไม่สนใจ สามีบอกว่าแม้นางเอกจะหย่ากับเขาแล้วแต่เธอก็ต้องเป็นของเขาไปตลอดชีวิตนะแล้วสามีก็ไปรอส่งนางเอกกลับบ้านนางเอกกวนมีคนอาสาขับรถให้เธอก็ไม่ปฏิเสธหรอกนะแล้วเธอก็กระโดดไปนั่งเบาะหลังสามีบ่นเธอทำเหมือนเขาเป็นคนขับรถจริงๆเลยสามีบอกนางเอกที่ดินผืนนั้นเขายกให้นางเอกได้นางเอกเลยบอกเธอจะให้ทางบริษัทติดต่อไปและทำการประมูลตามกฎหมายร่วมกับบริษัทอื่นเธอไม่อยากเป็นหนี้เขาทำให้สามีถึงกับเซ็งที่เงินซื้อนางเอกกลับมาไม่ได้เมื่อนางเอกกลับมาที่บ้านพอไฟดับนางเอกก็รู้สึกว่าทุกอย่างลำบากมากพอมืดแล้วเธอมองไม่เห็นอะไรเลยพระเอกก็เข้ามากอดนางเอกทันทีนางเอกก็กอดเขาเธอบอกแล้วไม่ใช่หรอวันนี้คุณไม่ต้องมาคุณไม่สบายอยู่นะพระเอกพูดด้วยความน้อยใจถ้าเขาไม่มาเดี๋ยวนางเอกก็ไปหาผู้ชายคนอื่นอีกเขากลัวว่าเธอจะไม่ต้องการเขาอีกต่อไปแต่นางเอกเห็นว่าพระเอกกำลังป่วยอยู่คุณควรพักผ่อนให้เต็มที่พระเอกบอกว่าแค่มีไข้ไม่ถึงตายหรอกเขาต้องทำงานวันนี้ให้เต็มที่ก่อนแล้วเขาไปบรรเลงเพลงรักกับนางเอกอย่างเร่าร้อนนางเอกบอกพระเอกต่อไปถ้าจะขาดลามาสายก็ให้แจ้งเธอล่วงหน้าด้วยนางเอกหันไปเห็นนาฬิกาก็สงสัยเลยถามพระเอกได้ยินผู้ช่วยบอกว่าเขามีน้องชายที่ป่วยและจำเป็นต้องหาเงินไปรักษาน้องทำไมเขาถึงได้มีเงินซื้อนาฬิการาคาเท่าบ้านล่ะเขาเป็นใครกันนะพระเอกเลยอ้างว่าลูกค้าให้เขาเป็นของขวัญนางเอกเสนอเธอสามารถให้เงินเขารักษาน้องชายได้แต่พระเอกต้องเซ็นสัญญาให้บริการกับเธอในระยะยาวและห้ามรับลูกค้าคนอื่นในอนาคตพระเอกก็ให้นางเอกมีแค่เขาคนเดียวเช่นกันนางเอกก็ตกลงเมื่อจับมือกันพระเอกก็ดึงนางเอกเข้ามานั่งตักแล้วเข้าไปจ้องหน้าเขาต้องเริ่มทำหน้าที่ของเขาแล้วล่ะจากนั้นก็อุ้มนางเอกขึ้นเตียงแล้วมีค่ำคืนที่เร่าร้อนด้วยกันอีกครั้งตอนเช้ามานางเอกก็ฝันร้ายถึงเรื่องราวในอดีตพระเอกมานั่งข้างๆผ่านมาหลายปีแล้วนางเอกยังคงจำเรื่องราวนั้นได้เสมอไม่ต้องกลัวนะเขาจะอยู่ข้างๆเธอเองต่อมาสามีก็มาหานางเอกและยกบ้านให้กับเธอเพราะอยู่ในข้อตกลงการหย่าร้างนางเอกหญิงบอกว่าเธอไม่ต้องการเธอไม่ชอบบ้านหลังนั้นตอนแรกเธอคิดว่าบ้านหลังนั้นคือเรือนหอเพราะเราอยู่ด้วยกันสองคนนั่นเป็นบ้านที่มีความสุขแต่คุณไม่เคยกลับมาอยู่กับฉันเลยดังนั้นตอนนี้มันไม่มีความหมายอะไรแล้วพระเอกสั่งให้ผู้ช่วยจัดการซื้อที่ดินให้นางเอกโดยเอาไปขายในราคาที่ต่ำมากๆนางเอกจะได้ไม่สงสัยขณะที่พระเอกหาหมอเสร็จก็ปาเข้ากับนางเอกเขาสงสัยเธอมาที่นี่ได้ยังไงเลยมาถามพยาบาลพยาบาลบอกว่าปู่ของนางเอกป่วยกระทันหันเธอเลยรีบมาพระเอกสั่งให้ผู้ช่วยจัดหาหมอที่ดีที่สุดมาให้ปู่ของนางเอกแต่พอนางเอกมาหาปู่ท่านก็ถามถึงสามีและสงสัยว่าเมื่อไหร่จะมีหลานให้ท่านมนุษย์ป้าก็แขวะว่านางเอกคงโดนสามีทิ้งแล้วแน่ๆพอได้ข่าวว่าเขาไปควงดาราสาวอยู่นางเอกตอบกลับไม่ต้องเป็นห่วงเธอหรอกเอาเรื่องของตัวเองให้รอดก่อนเนาะปู่ขอให้นางเอกบอกความจริงเพราะเธอไม่ได้สวมแหว นแต่แล้วสามีก็เดินเข้ามาขอโทษที่มาช้าไปหน่อยเขาไปซื้อแหวนใหม่มาให้เธอเขาบอกลูกพี่ลูกน้องนางเอกข้อมูลแน่นดีนะไม่กี่วันก่อนเขาควงดาราไปงานเลี้ยงจริงแต่เป็นเพราะเขาทุ่มเงินสร้างละครให้เธอเยอะก็เลยพาเธอไปพบปะผู้คนปู่รีบบอกให้นางเอกและสามีมีลูกด้วยกันความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่จะได้หนักแน่นกว่าเดิมสามีเลยรีบเข้าไปกอดนางเอกและชวนเธอไปพักผ่อนที่บ้านเมื่อออกมานางเอกก็ขอบคุณสามีที่ช่วยแสดงละครต่อหน้าปู่แต่วันนี้ไม่จำเป็นสามีไม่พอใจเมื่อไหร่นางเอกจะเลิกควบคุมเขาสักทีตอนนี้เขายอมทุกอย่างแล้วเธอสัญญากับคุณปู่ไว้นะว่าจะมีลูกภายในสิ้นปีนี้นางเอกตอบกลับไม่ต้องห่วงหรอกนะเธอจะหาทางมีหลานให้ปู่ได้อย่างแน่นอนสามีเข้ามาต่อว่านางเอกนี่เธอมีผู้ชายคนอื่นลับหลังเขาใช่ไหมนางเอกบอกว่านี่มันเป็นเรื่องของเธอนางเอกเดินออกมาข้างนอกหิมะก็ตกเธอมีความสุขมากขณะที่นางเอกเดินลงบันไดเธอก็เผลอลื่นพระเอกก็เข้ามารับนางเอกไว้พอดีนางเอกรู้สึกว่าอ้อมกอดนี้มันดีมากๆเธอคุ้นเคยเหลือเกินพวกเขาต้องตากันอยู่นานนางเอกขอบคุณพระเอกแล้วเดินไปแต่เธอก็ยังลื่นอีกเขาเลยอุ้มนางเอกไปส่งที่รถสามีมาจ่ายค่ารักษาให้ปู่นางเอกแต่พยาบาลบอกว่าพระเอกจ่ายไปแล้วและเขายังให้หมอที่ดีที่สุดมาทำการรักษาด้วยสามีคิดพระเอกยังคงเป็นพี่ชายที่ใจดีกับเขาเสมอเลยนางเอกนั่งข้างๆพระเอกและมองเขาทำงานเธอรู้สึกว่าเสียงของพระเอกและรูปร่างเขามันหนุ่มบาร์โฮสคนนั้นเลยพระเอกเลยหันไปถามนางเอกมองเขาพอหรือยังดูเหมือนเธอจะสนใจฉันมากเลยนะสายตาของเธอจับจ้องมาที่ฉันตั้งแต่ขึ้นรถนางเอกเลยรีบบอกว่าถึงบ้านเธอแล้วขอบคุณที่มาส่งเมื่อนางเอกเห็นพระเอกลงมาด้วยก็บอกว่าเธอเดินเข้าบ้านเองได้พระเอกเลยบอกว่าบ้านเขาก็อยู่ที่นี่เหมือนกันเราเป็นเพื่อนบ้านกันแต่เมื่อก่อนนางเอกคงไม่ทันสังเกตสามีมาดื่มเหล้ากับพระเอกและระบายให้เขาฟังว่าตอนนี้เมียของเขาต้องการที่จะมีลูกกับชายอื่นคืนนี้เรามาดื่มกันทั้งคืนไปเลยนะพระเอกเลยส่งข้อความบอกนางเอกว่าเขาจะมาสายพระเอกหันไปบอกสามีบางทีเขากับนางเอกอาจไม่เหมาะสมกันก็ได้เลิกกันเร็วๆก็ยิ่งดีแล้วขอตัวกลับนางเอกนอนหลับอยู่บนเตียงพระเอกก็เข้ามาสัมผัสเรือนร่างของเธอเบาๆเธอบอกว่าวันนี้เธอเท้าแพลงพระเอกเลยทายาให้นางเอกด้วยความรักนางเอกได้กินเหล้าเลยถามพระเอกว่าเขาดื่มมาหรอพระเอกบอกว่าเวลาทำงานก็ต้องเข้าสังคมนิดหน่อยนางเอกไม่พอใจบริษัทที่ไหนทำกับพนักงานแบบนี้ลาออกมาเลยนะต่อไปนี้เธอจะดูแลเขาเองพระเอกเข้าไปจ้องหน้านางเอกเธอจะเปย์เขาตลอดไปไหมหากคุณเปย์เขาได้ตลอดชีวิตเขายินดีเป็นของเธอนางเอกสัมผัสใบหน้าพระเอกเธอขึ้นเงินเดือนให้เขาได้เสมอถ้าทำงานดีพระเอกเลยเข้าไปจูบนางเอกอย่างเร่าร้อนและจัดหนักให้นางเอกไปอีกหนึ่งรอบเช้ามานางเอกถึงกับคิดว่าพระเอกนี่โหดจริงๆดุดันมากเลยนางเอกออกไปทำงานคนขับรถก็ลาพระเอกเลยชวนนางเอกไปด้วยกันนางเอกแปลกใจทำไมเขาถึงได้ไปทำงานเวลานี้ล่ะพระเอกบอกว่าเขาเป็นประธานบริษัทไปตอนไหนก็ได้แต่ยกอาหารเช้าให้นางเอกแต่ไม่อยากให้นางเอกสงสัยเลยบอกว่าคนขับรถให้มาแต่เขาไม่อยากกินเมื่อผ่านมหาลัยนางเอกก็เล่าว่าสมัยก่อนตอนที่พระเอกเล่นบาสมีสาวๆแอบมองเขาเต็มไปหมดเลยนะพระเอกหยอดแล้วนางเอกล่ะแอบมองเขาบ้างไหม นางเอกบอกว่าเธอไม่ค่อยชอบดูกีฬาประเภทนั้นแต่เธอจำได้ว่าเขาเรียนเก่งมากและได้รับรางวัลตลอดแถมยังมีสาวๆคอยเขียนจดหมายรักให้เขาด้วยพระเอกถามนางเอกรู้ไหมว่าเขาชอบใครมากที่สุดตอนนั้นนางเอกบอกแน่นอนว่าเธอรู้ว่าเขาชอบผู้หญิงที่สวยที่สุดในโรงเรียนเมื่อนางเอกมาถึงนางเอกก็ขอบคุณพระเอกที่มาส่งเธอยังเจ็บเท้าอยู่พระเอกเลยประคองนางเอกเข้าบริษัทคนขับรถอดสงสัยไม่ได้ทำไมพระเอกถึงได้เป็นห่วงนางเอกขนาดนั้นปกติเขาเกลียดคนทานอาหารบนรถที่สุดแต่กับนางเอกกลับไม่ว่าอะไรเลยนางเอกมาเยี่ยมปู่สามีเห็นขานางเอกกระแพงก็รีบเข้ามาอุ้มนางเอกโวยวายปล่อยให้ลงเดี๋ยวนี้นะจะพาเธอไปไหนสามีบอกว่าจะพานางเอกไปหาหมอจนพยาบาลแซวว่าสามีนางเอกน่ารักเมื่อนางเอกมาทำงานเธออยากซื้อของขวัญให้พระเอกที่เป็นบาร์โฮสเลยให้เลขาดูนาฬิการุ่นพิเศษให้แต่เลขาบอกว่าบนเว็บไซต์ไม่มีนางเอกเลยเรียกผู้ช่วยของพระเอกให้มาหาและเขาดูนาฬิการุ่นนั้นเขาบอกว่านี่เป็นนาฬิการุ่นพิเศษมีที่ฝรั่งเศสเท่านั้นต้องใช้เวลาจองเป็นปีนางเอกเลยถามทำไมเด็กบาร์โฮสคนนั้นถึงมีนาฬิการุ่นนั้นได้ล่ะผู้ช่วยอ้างว่าคงเป็นของก๊อปแหละเขาเลยรีบวิ่ง4 คูณ 100มาหาพระเอกทำไมเขาถึงไม่ซ่อนนาฬิกานางเอกเรียกเขาไปถามมาพระเอกเลยบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจซ่อนจากนางเอกตั้งแต่แรกเขาหวังว่านางเอกจะอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นเลิกงานพระเอกก็มารับนางเอกเธอเห็นเขาก็แปลกใจพระเอกอ้างว่าเขามารับในฐานะเพื่อนบ้านเพราะเห็นว่านางเอกขาเจ็บอยู่นางเอกบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะลำบากเธอเรียกรถแล้วแต่แล้วพนักงานก็ต่างพากันมามุงดูนางเอกและพระเอกจีบกันพระเอกเตือนให้ยังไม่รีบขึ้นรถจะยิ่งเยอะกว่านี้นะพระเอกเลยเปิดประตูให้นางเอกขึ้นรถเมื่อเขาขับรถไปนางเอกก็เห็นว่านาฬิกาของพระเอกเหมือนของหนุ่มบาร์โฮสคนนั้นเลยเมื่อมาถึงพระเอกก็ถามนางเอกให้เขาพาเข้าไปส่งไหมนางเอกบอกว่าไม่เป็นไรเธอไม่อยากให้เขาลำบากเมื่อนางเอกเข้าบ้านเธอก็มารอหนุ่มบาร์โฮสบริการแล้วพระเอกก็เดินเข้ามานางเอกรีบบอกว่าห้ามเปิดไฟพระเอกเข้ามาสัมผัสใบหน้าของนางเอกเขาได้ยินมาว่านางเอกตาบอดตอนกลางคืนถ้าไม่เปิดไฟแล้วจะมองเห็นเขาได้ยังไงล่ะนางเอกเห็นเป็นพระเอกก็ถามนี่เงินเขาไม่พอใช้หรือไงทำไมถึงได้มาทำงานแบบนี้พระเอกตอบมีเงินเพิ่มก็เป็นเรื่องที่ดีนะนางเอกเลยตบหน้าเขาคุณมันคนนิสัยไม่ดีพระเอกตามมาจับตัวนางเอกไว้ไม่อยากรู้หรอว่าทำไมเขาถึงได้ทำแบบนี้นางเอกบอกว่าเธอไม่อยากรู้พระเอกบอกนางเอกเขาไม่ต้องการเงินแต่เรายังมีข้อตกลงเดียวกันเหมือนเมื่อก่อนนางเอกเลยถามพระเอกว่าเขาอยากเป็นคนของเธอหรืออยากเป็นคนรักพระเอกถามกลับเธออยากมีลูกไม่ใช่หรือไงเขาสามารถทำลูกให้เธอได้แน่นอนเรามาลองดูกันไหมแล้วเขาไปจูบนางเอกยังดูเดิมนางเอกไม่ยอมทำทำให้พระเอกไม่พอใจเมื่อคืนเธอไม่ได้เป็นแบบนี้นะเธอเคยชอบให้ฉันทำพระเอกจับมือนางเอกมาสัมผัสซิกแพคของเขาเป็นยังไงบ้างเธอคุ้นเคยกับมันดีไหมนางเอกโมโหต่อไปไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องในอดีตแล้วอย่ามาให้เธอเห็นหน้าอีกล่ะพระเอกเลยทวงสัญญานางเอกบอกว่าเธอขอยกเลิกมันเดี๋ยวนี้เธอจะจ่ายค่าเสียหายคืนให้ทำให้พระเอกเสียใจเช้ามาพระเอกมายืนรอนางเอกแต่เธอก็รีบขึ้นรถไป นางเอกขับรถออกมาสามีเก่าก็ดักรออยู่เขาซื้อของขวัญมาฝากปู่ของนางเอกด้วยเพราะวันนี้ได้ข่าวว่าเป็นวันรวมญาตินางเอกไม่อยากได้สามีเตือนอยู่สร้างปัญหาได้แล้วนะคุณปู่ท่านเพิ่งออกจากโรงพยาบาลถ้าท่านรู้ว่าเราหย่ากันอาการของท่านจะทรุดลงได้นางเอกให้เขาเป็นห่วงตัวเองจะดีกว่าไม่ต้องมายุ่งเรื่องในครอบครัวของเธอสามีตอบว่านางเอกต่อไปหวังว่าเธอจะไม่ไปนอนกับพวกเด็กบาร์โฮสอีกนะเมื่อน้องสาวได้ยินว่าสามีกับนางเอกหย่ากันแล้วก็พอใจมากเธอรีบมาบอกมนุษย์ป้าและปู่เมื่อปู่ได้ยินก็ไม่พอใจที่นางเอกหย่ากับสามีแล้วไม่ยอมบอกท่านน้องสาวก็บ่นที่นางเอกหย่ากับสามีเพราะเขาสามารถช่วยเหลือเธอให้เฉิดฉายในวงการบันเทิงได้เมื่อปู่อาการไม่ดีนางเอกเลยเล่าว่าเธอไม่ได้รักสามีแล้วพวกเราเลยหย่ากันและตอนนี้เธอก็มีแฟนใหม่แล้วด้วยน้องสาวบอกว่าความจริงแล้วนางเอกไม่ได้มีแฟนใหม่หรอกแต่ไปเปย์หนุ่มบาร์โฮสหมดหน้าตักเพื่อมาเป็นแฟนต่างหากล่ะเป็นถึงประธานหญิงของบริษัทแต่กลับมาซื้อกินแบบนี้ไม่เหมาะสมเลยจริงๆแล้วพระเอกก็เดินมาขอโทษทุกคนที่เขามาสายพระเอกมาก่อนนางเอกแล้วบอกปู่ว่าเขาเองที่เป็นแฟนของนางเอกเมื่อปู่ได้หลานเขยหมื่นล้านก็ยิ้มดีใจแล้วพวกเขาทุกคนก็ทานอาหารเย็นกันนางเอกกระซิบถามพระเอกว่าเขามาที่นี่ทำไมพระเอกหยอดที่รักทำไมเธอถึงได้มองเขาตลอดเวลาเลยล่ะกินอาหารบำรุงร่างกายดีกว่านะจะได้มีหลานให้คุณปู่เร็วๆนางเอกหยิกขาพระเอกเขาเลยดึงนางเอกมาจ้องหน้าเมื่อทานข้าวกันเสร็จพระเอกก็ชวนนางเอกกลับบ้านนางเอกบอกเลิกติดตามเธอได้แล้วพระเอกผลักนางเอกไปชนกำแพงแต่มาเรียกว่าติดตามได้ยังไงเขาช่วยเธอไว้วันนี้นะไม่คิดจะขอบคุณกันบ้างหรือไงไม่นานพวกเขาก็มาต่อกันที่บ้านพระเอกเข้าไปจูบนางเอกเธอบอกเขาอย่าให้คนอื่นรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราและบอกให้พระเอกรักษาระยะห่างเธอยังไม่ได้อาบน้ำพระเอกไม่สนใจเขาไปอุ้มนางเอกแล้ว featuring ยังดูดดื่มขณะที่พระเอกอาบน้ำอยู่นางเอกก็ฝันร้ายเขาจึงรีบวิ่งเข้ามาดูนางเอกด้วยความเป็นห่วงนางเอกถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอพระเอกบอกว่านางเอกฝันร้ายนางเอกสงสัยทำไมเขาเอาแต่มองเธอตลอดเวลาพระเอกตอบว่าเวลานอนนางเอกน่ารักมากๆเมื่อก่อนเขาไม่ได้เปิดไฟแต่ในที่สุดตอนนี้เขาก็สามารถมองเธอได้อย่างเปิดเผยแล้วแล้วเขาไปจูบยังดูดดื่มและจัดหนักให้นางเอกอีกรอบแต่นางเอกบอกว่าเขาต้องไปทำงานนะเธอจูบพระเอกแล้วลุกออกไปพระเอกโทรหาผู้ช่วยให้หาหมอที่ดีที่สุดในโลกเพื่อมารักษาตาของนางเอกส่วนดาราสาวก็มาหาสามีเก่าที่บริษัทเธอโทรหาเขาตลอดทำไมถึงไม่รับสายของเธอเลยนักลงทุนติดต่อเธอมาพวกเขาต้องการพบคุณช่วยไปกับเธอหน่อยได้ไหมสามีบอกดาราสาวว่าเขาไม่อยากไปไหนกับเธออีกแล้วเพราะไม่อยากให้เมียของเขาเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราเราไล่เธอออกไปทำให้ดาราสาวไม่พอใจเลยโพสต์แฉนางเอกว่าโดนสามีทิ้งสามีเห็นข่าวก็คิดว่าก็ดีเหมือนกันนางเอกต้องมาง้อเขาให้ช่วยแก้ข่าวแน่ๆนางเอกอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลก็ของขึ้นเข้าไปด่ากลับแต่เธอดันใช้บัญชีบริษัทตอบโต้ทำให้ภาพลักษณ์ของนางเอกถูกทำลายดาราสาวมาหานางเอกดูเหมือนตอนนี้นางเอกกำลังเป็นข่าวดังนะราคาหุ้นของบริษัทก็ร่วงหนักแต่เลขาบอกว่าตอนนี้ข่าวทั้งหมดถูกบล็อกไปแล้วเพราะพระเอกเป็นคนช่วยไว้ ดาราสาวสงสัยนายเอกมีความสัมพันธ์อะไรกับบริษัทโมทำไมเขาถึงต้องช่วยเธอด้วยแถมสามีเก่าก็ยังคอยเป็นห่วงนายเอกตลอดเวลาเธอได้กว่านายเอกตรงไหนกันพนักงานต่างพากันมาว่าพวกเขาเห็นมาสักพักแล้วว่าความสัมพันธ์ของนายเอกและพระเอกนั้นไม่ปกติแต่ทั้งคู่ก็เหมาะสมกันมากเพราะมหารวยทั้งคู่นายเอกโทรไปต่อว่าพระเอกหน่อยรับปากเธอว่าจะเก็บความสัมพันธ์ของเราสองคนไว้เป็นความลับแต่ตอนนี้เขากำลังประกาศให้โลกรู้พระเอกตอบเขาประชุมอยู่ไว้ค่อยคุยกันแล้วพระเอกนางเอกก็มีแฟนคลับมากมายจากข่าวนั้นเหมือนชาลีกับกามินเลยทีเดียวสามีโทรมาต่อว่านางเอกทำไมพระเอกถึงไปช่วยนางเอกได้เขาและเธอเกี่ยวข้องอะไรกันนางเอกบอกว่าเราหย่ากันแล้วถึงแม้ว่าฉันกับเขาจะแต่งงานกันแต่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลยผู้ช่วยโทรหานางเอกตอนนี้นักข่าวรออยู่ที่หน้าบริษัทเยอะมากเขามารอรับนางเอกอยู่ที่ลานจอดรถนางเอกบ่นกับผู้ช่วยพระเอกของหน้าบางเกินไปที่จะมารับเธอด้วยตัวเองสินะแต่พอเปิดประตูรถก็ปาเข้ากับพระเอกอย่างจังนางเอกเลยหันไปด่าผู้ช่วยว่าทำไมเขาถึงทำงานซ้ำซ้อนทั้งเธอและพระเอกไม่เหนื่อยหรือไงกันพระเอกเลยเรียกให้นางเอกขึ้นรถเขาจะไปส่งเธอกลับบ้านสามีตามนางเอกมาแต่ก็ไม่ทันเมื่อมาถึงเธอก็บอกว่านี่ไม่ใช่บ้านของเธอนะผู้ช่วยบอกตอนนี้นางเอกไปที่ไหนก็มีแต่นักข่าวดักรออยู่ทุกที่มาพักที่คอนโดของพระเอกตอนนี้ปลอดภัยที่สุดพระเอกยื่นมือให้นางเอกจับเมื่อเธอลงมาก็อ้อนขอรางวัลพระเอกเลยจัดการอุ้มนางเอกเข้าห้องแล้วพาไปนั่งเขาเข้าไปจ้องหน้าเธอนางเอกถามพระเอกเธอตกลงที่จะอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่กันพระเอกเข้าไปสัมผัสใบหน้าและริมฝีปากของนางเอกด้วยความหลงใหลจูบเขาเดี๋ยวนี้นางเอกตอบว่าอย่าพยายามสั่งเธอจะดีกว่านะเขาไม่ได้สูงส่งอะไรขนาดนั้นพระเอกน้อยใจที่นางเอกไม่อยากรับผิดชอบเขาอีกต่อไปแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเล่นกับเธอนะถ้าเธอไม่ต้องการเขาจะบอกคนทั้งโลกว่าเธอทิ้งเขาแล้วพระเอกก็เข้าไปจูบนางเอกอย่างดุเดิมนางเอกไม่อาจต้านทานความคิดถึงที่มีต่อพระเอกได้เลยเข้าไปจูบเขาอย่างเร่าร้อนเช่นกันแล้วในที่สุดทั้งคู่ก็บรรเลงเพลงรักด้วยกันทั้งคืนไม่มีพักตื่นเช้ามาพระเอกก็ไม่เจอนางเอกเมื่อเห็นเธอนางเอกก็ถามว่าที่บ้านเขาไม่มีเสื้อผ้าหรือไงพระเอกเดินมาจ้องหน้านางเอกเธอต้องการให้เขาช่วยใช่ไหมนางเอกถามว่าเขาต้องการอะไรพระเอกตอบอย่างแรกนางเอกต้องจัดงานแถลงข่าวและยอมรับว่าเธอมีความสัมพันธ์กับเขาคุณหย่ากับสามีเก่าแล้วนางเอกตอบว่าเธอรู้ดีว่าอะไรควรทำไม่ต้องมาสอนเธอหรอกพระเอกสั่งให้นางเอกย้ายมาอยู่กับเขาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนางเอกรับปากแต่เขาขอให้ไปส่งเธอได้ไหมนางเอกบอกว่ายังไงเราสองคนก็มีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วยังไม่จำเป็นต้องเปิดเผยต่อสาธารณะตอนนี้พระเอกเลยจัดเครื่องประดับชุดและรองเท้าจากแบรนด์เนมดังมาให้นางเอกเลือกมากมายเมื่อนางเอกมาที่บริษัทนักข่าวก็พากันมาสัมภาษณ์ความสัมพันธ์ระหว่างเธอและเขานางเอกบอกว่าตอนนี้ทั้งสองบริษัทกำลังพัฒนาสินค้าร่วมกันซึ่งจะเปิดตัวในเดือนหน้าความสัมพันธ์ของพวกเราเป็นความสัมพันธ์ทางธุรกิจเท่านั้นสามีได้ฟังนางเอกให้สัมภาษณ์ก็โล่งใจคิดว่าพวกเขาคงไม่มีความสัมพันธ์กันจริงๆนักข่าวถามต่อว่าสามีและนางเอกหย่ากันเป็นเรื่องจริงไหม นางเอกยอมรับตอนนี้พวกเราแยกกันอยู่แล้วนักข่าวถามต่อเป็นเพราะข่าวที่สามีนางเอกไปมีความสัมพันธ์กับดาราสาวใช่ไหมที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่มีปัญหากันนางเอกบอกว่าตอนนี้เธอไม่ติดใจอะไรแล้วเธอหวังว่าสามีเก่าและดาราจะรักกันหวานชื่นจนวันแต่งงาน